พร้อมเลยนะฮะพร้อมเลยพร้อมสุดๆทิวตอนนี้เนี่ยประเด็นสำคัญนะ
โอ้เสียงเบามากเลยนะเหนื่อยนะนะเส้นเสียงเปลี่ยนนะไอ้ชอบไปเฉกหน่อยแต่ไม่เป็นไร
เอ้ย
วันนี้ผมจะเติมความสดใสเพื่อนด้วยแขกรับเชิญคนนี้
เออ
มารออยู่นานแล้วนะฮะ
วันนี้ผมจะพูดน้อยนะผมจะให้ทิวเป็นคนรันสคริปต์ทั้งหมดเพราะว่าด้วยความที่มีเพื่อนมาพร้อมทำกันมาเนี่ย
มึงเหนื่อยมึงบอกมาดีๆว่ามึงเหนื่อยพยายามเฉยเฉยไปอ่ะอ่ะอ่ะ
เราคุยกันในประเด็นของเพื่อนเยอะมากแล้วทั้งผมกับทิวเพื่อนผู้ชายร้านเกมเตะบอลต่างๆนานาเพื่อนผู้หญิงเราน้อยมากมันต้องมีมิตินั้นเหมือนกันตอนเด็กผู้หญิงก็เคยเป็นเด็กผู้หญิงมาก่อน
อืม อืม ใช่ เนี่ยเราต้องพูดชื่อตอนก่อน <laughs> นี่ไงตอนนี้คือเคลียร์ปัญหาคาใจเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้นะครับขอเรียนเชิญแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับคุณโพโฟ ลิ้นพันลิ้นพันคุณโฟนะฮะสวัสดีครับไม่ได้ไม่ได้
โอ้ โหนั่งก่อน
อย่าไปซีเรียสอะไรกับตรงนี้นะฮะ
อันนี้โฟนะคนดูคนดูนี่โฟนะครับอันนี้เพื่อนรักของผมไอทิวถ้าเขาพูดผิดนั่นคือสิ่งที่เขาพูดถูก
คุณโพ
เทเลทับบี้มันมีโพด้วย ตอนแรกบอกไม่เขินนี่นี่
พี่โพพูดเลยฮะเชิญเลยฮะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องสมัยเรียนกัน
พี่โฟเนี่ยสมัยเรียนผมเดานะก็คือถ้าในโรงเรียนเนี่ยเราจะเรียกว่าอ่ะนี่ตัวท็อปถูกไหม
ไม่
ตัวท็อป
ไม่
น่ารักสุดๆเดินผ่านนี่พวกเราเล่นบอลกันอยู่เราต้องหยุดบอลก่อนไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งโฟเดินผ่าน
แล้วเตะอัด
ไม่ไม่
มันมีเตะเตะแบบเราแกล้งเขาไงให้เขาหันมา
ไปอัดผู้หญิงอะเหรอ
เตะแบบให้ไปโดนขาอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เป็นตัวท็อปคือตอนที่ยังไม่ได้เป็นแบบใดๆเลยอะก็คือเป็นตัวแบบงงๆอยู่ในโรงเรียนเลยไม่ได้มีใครสนใจเลยแล้วไม่เคยเป็น lead ไม่เคยเป็นดรัมเมเยอร์ไม่เคยเป็นอะไรเลยเพราะว่าไม่สวย
ทำไมอ่ะ ใครมันเป็นคนพูดอย่างนั้นวะเราไม่เอากิจกรรมหรือเปล่าแค่นั้นเองหรือเปล่า
ก็ใช่ด้วย
พี่โฟเนี่ยก็มีอาการคล้ายๆผมกับทิวนะพี่โฟจะมีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เหนียวแน่นสุดๆอ่าประกอบด้วยยายสุรหญิง
อืม
<laughs>
ยายสุรตาลแล้วก็ยังพ่วงมาด้วยอาจารย์ฝึกสอนยายสุรนุช
ก็จะมีคนหนึ่งควีน
อ๋อมียายสุรควีนด้วย
เออใช่
เขาเหนียวแน่นกันมากนะเหนียวแน่นจนตอนแรกก็แบบเฮ้ยตอนแรกกูกังวลนะไปกองถ่ายเจอกันแล้วต้องมีมีเหมือน
มีเพื่อนมาด้วย
มีเพื่อนมาด้วยตลอดเวลาแล้วเพื่อนก็จะเหมือนพูดกับคนในกองเยอะกว่าโฟอีก
อ่า
หญิงนี่เหมือนเป็นทูตของโฟนะในการที่จะเหมือนเป็นตมกว่าจะผ่านมาคุยกับโฟได้ต้องเอาพาสปอร์ตสแตมป์ที่หญิงก่อน
อืม
ไม่งั้นรู้สึกว่าไม่ได้ดูนิสัย
อันนี้ก็คือตั้งแต่มัธยมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ
อยู่ห้องเดียวกันเหรอเรียนห้องเดียวกัน
้ว้าว
คนละห้องค่ะแต่พอดีว่าไปเช่าผู้ชายห้องเขา
อ๋อ
เขามาขออยู่ในกลุ่มคือ
จะไปอยู่ จะไปอยากอยู่กลุ่มมึงทำไม
เดี๋ยวนะ
เคลียร์ใจกันก่อนประโยคนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าโฟร์ศกลรัตน์ไปบอกสุรหญิง
เดี๋ยวนะ เออ เออ ว่า
เราขออยู่กลุ่มเธอได้เปล่า
เราขอ
ไม่จริงค่ะประเด็นก็คือหลักๆเลยนะคนจะบอกว่าโฟมีเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันมาตั้งแต่มต้นแล้วเขาย้ายมาอยู่มปลายที่นี่แล้วเขาว่าอยู่กลุ่มเดียวกับหญิงโฟก็ต้องไปอยู่กลุ่มเดียวกับเขาอยู่แล้ว
อืม อืม อ๋ออันนี้คือตัวแถมมา
เออว่าจะไปขออยู่กับเขาทำไมอะ
อ๋อ
เอาอย่างนี้มุมที่เราเจอกันมาเรากับทิวอย่างเงี้ยเจอผู้หญิงเนี่ยเวลาเขา
อืม
อืม
แอบชอบพวกเราอ่ะเขาก็จะแบบทำนู่นทำนี่ทำพฤติกรรมเช่นตอนเราเตะบอลตอนเราเล่นกีฬากันตอนวันเขาก็จะจับกลุ่มก้อนกันมานั่งดู
อ๋อมีดูเลยดูเลยพากันไปดูเลยข้าวเครื่องไม่กินอ่ะ
ผู้ชายเนี่ยจะไม่กินข้าวเพื่อไปเตะบอล
เราก็จะกินไม่ได้หรอก
ผู้หญิงก็จะไม่กินข้าวเพื่อไปดูฟุตบอล
เดี๋ยวพลาด ใช่จะไปดูเขา
เฮ้ยสินเสมอดิ
เตะบอลเล่นบาสฉันก็ชะโงกอยู่ดูตลอด
นักบอลกับนักบาสชอบ
เฮ้ยประเด็นนี้ดีทิว
ไม่เกี่ยงเลยค่ะขอให้คนนั้นน่ะหล่อ ไม่เกี่ยงเลยเขาอยากจะเล่นอะไรก็เล่นไปเลย
ไม่แต่นักบอลมันจะตัวค่อนข้างคล้ำไงฮะผมเนี่ยเมื่อก่อนเตะบอลแล้วก็แบบมันมีนักบาสกรี๊ดกันจังเลยแบบว่า
อันนี้ถามเป็นถามเป็นโพลแล้วกันเดี๋ยวคนดูจะช่วยคอมเมนต์ตรงนี้ด้วย
อืม
ทำไมผู้หญิงถึงคิดว่านักบอลเตะแล้วอะตัวเหม็นสกปรกนักบาสเหงื่อก็ออกเท่ากันทำไมมันเท่คุณหญิงคุณมีประเด็นเรื่องนี้ไหมคุณเคยชอบนักบาสไหม อ๋อคุณชอบคุณชอบเวนี้
อ๋อ
ผัวเตะบอลชอบกินเหงื่อชอบกินเหงื่อผัว
เออจะเปรี้ยวๆหน่อย เสื้อจะเกลือๆหน่อย
อ๋อ
อ๋อ การไปนั่งดูเฉยๆเนี่ยไม่เพียงพอมันต้องทำให้เขาทราบด้วยว่าเรากำลังมานั่งชมแมตช์นี้
ฉันกรี๊ดฉันกรี๊ดที่สุดเสียงเลยใครทำอะไรก็แล้วแต่จะวิ่งจะหกล้มหรือจะจับบาสคือกรี๊ดไว้ก่อนเขาก็จะมองแล้วอ้าวอีนี่กลุ่มนี้อะไรเป็นใคร
หืม อ่า
อ่า
เขายังไงเขาก็ต้องหันมาดูพอหันมาดูปุ๊บเราก็เงียบแล้วยืนกอดอก
พอเขาหันมาก็ หันมา
มันมีเรื่องเชิงกันอยู่นะมีเรื่อง
ใช
ใช่
เชิงกันอ่ยู่นะ
มันต้องม
เพราะถ้าถามว่าอยู่ที่สนามบอลมีเสียงเราก็หันไปไม่เห็นอะไรนะฮะมันไกลมั้ยมันนะ
ี ก็จะเห็นแบบตัวกรี๊ดๆแหกปากแหกปากแต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่ยืนอย่างเงี้ย อ้าวเขาก็จะมองใครล่ะ
อ๋
อ๋อมองตัวเงียบดีกว่า
ถูกปะ
อ
เขาจะมองใครล่ะทุกคนแบบ <laughs> อีกคนนึงอย่างเงี้ย
โอ้
น่าค้นหาจัดจัด
ถ้างั้นเป็นคนแบบไหน
คุณเป็นคนแบบไหน ในกลุ่มเพื่อน
จะเป็นคนที่สนุกสนานมากจะเป็นคนที่เฮฮามากแต่ถ้าเกิดสมมุติอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆคนที่เราไม่รู้จักจะนิ่งจะนิ่งเลยแล้วก็จะให้เพื่อนๆอ่ะออกหน้าทุกอย่างเลยเอาเรื่องง่ายๆเลยอย่างสมัยก่อนจะอายมากเวลากินส้มตำเวลาไปกินอาหารก็จะแบบเปิดเมนูเสร็จปุ๊บแล้วก็จะแบบ
อืม
มองว่ามีคนมองกูอยู่หรือเปล่าวะแล้วก็สะกิดเพื่อนตำไทยตำไทยแล้วเพื่อนก็จะแบบทำไมไม่สั่งสั่งให้หน่อยเอาตำไทยแล้วเพื่อนก็จะแบบเอาตำไทยค่ะเพราะก็ถามพริกกี่เม็ดอีนี่ก็เอาตีสะกิดกี่เม็ดก็คือนิ้วก็อย่างเงี้ยสองแต่คือไม่กล้าไม่กล้าพูดอ่ะ
เพราะอะไรอะระบบความคิดที่ไม่ถึงว่าการสั่งส้มตำ
โห อยู่
อะ
มึงดึงทางการเดี๋ยวนะใช้ไม่ใช้คำว่าระบบความคิดกับโฟนะ
อยากรู้ว่าระบบความคิดที่แบบว่าอ่ะเราอย่างเราดูดตีนไก่เราก็ไม่อยากให้ผู้หญิงเห็นทำไมถึงถึงส้มตำไม่ได้อะ
อาจอาจจะเป็นความคิดตอนเด็กๆค่ะที่รู้สึกว่ากินส้มตำแล้วเออปากจะเหม็นหรือเปล่าจะดูไม่สวยหรือเปล่า
ข้าวเหนียวจกมับเข้านี่
อะอะไรอย่างเงี้ยจะกลัวกลัวไม่สวยแล้วเวลาเวลากินเผ็ดแล้วก็กลัวน้ำมูกจะไหลพอเออพอน้ำมูกจะไหลก็จะแบบซื้อทรายก็จะดูไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากกินเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมากแต่ว่าไม่เคยกล้าสั่งเลยก็จะแบบเป็นสะกิดเพื่อนว่าแบบส้มตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนั้นคือตอนเด็กๆนะแต่ว่าปัจจุบันนี้คือกล้าทำหมดทุกอย่างแล้ว
ชั่วโมงไหน คุณเคยถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเรียนของผู้ชายปะผมเคยทำเช่นรู้อยู่แล้วนี่ว่าเฮ้ยคนเเขาพึงพอใจอยู่แล้วเนี่ยเธอยืมยืมปากกาหน่อยยืมยางลบหน่อยยืมแม่งวันนะเก็บชีทให้หน่อยสรุปให้หน่อยก่อนสอบสรุปให้หน่อยไฮไลท์มาเลยได้เปล่าคุณเคยเป็นคนแบบนั้นไหมคุณโดนแบบนั้นไหม
จะบอกว่าไม่เคยค่ะเพราะว่าโฟโง่กว่าเขา <laughs> จริง
ไม่เคยผิดหวังเลยที่รู้จักกันมา
เออ
ๆโฟโง่กว่าเขาเยอะเขาจะมาหวังอะไรที่โฟลาแต่ว่าแล้วประเด็นคือโฟอยู่คนละห้องกับเขาด้วยแต่คือมึงมีการบ้านอะไรมึงเอานี่กูเขียนให้เอง
อ่า
อ่ะ
ลอกให้
ลอกให้
ลอกให้เดี๋ยวเดินไปเขียนอ่า
ไม่ใช่คิดเองนะแต่ของเพื่อนมึงมาด้วยกูจะนั่งลอกให้มึงเองถือลูกบาสเรื่องถือลูกบาสต้องเข้าไหมคือโรงเรียนอ่ะจะต้องนั่งรถแดงเอ่อรถสองแถวออกจากโรงเรียนใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
อยู่ในหมู่บ้านสัมมกร
เออ
แล้วผู้ชายน่ะเขาทั้งถือกระเป๋าแล้วก็ถือลูกบาสด้วยแล้วก็
อ่าแล้วเขาจะโหนอะไร
หนักแย่เลย
เออเราตายห่าตอนนั้นเราเฮียเอ้ยสงสารเอาไงดีวะ
ยังไงมันมัน เออ เอ้ยโอ้โหอ่า
เอาไงดีวะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเอามาถือเอ๊ะหรือเอาไงวะเออไม่เอาดีกว่ามันน่าเกลียดคุณลุก นั่งเธอเธอนั่งเลยเธอถือของต้องเยอะเธอนั่งเลย
ลุกให้เขานั่ง
โหน่ารักสุด
ใช่แล้วกูนั่งด้วยแล้วก็ไม่ได้ถือกระเป๋าจาขอบให้กูด้วยนะกูถือจาขอบตัวเองด้วยแล้วก็โหนแต่นั่งวางลูกบาสถือวางจาขอบเขาแต่กูนั่งถือจาขอบอย่างนี้เลย
นั่ง อ้าว
ๆโอ้จะชมใครดีก่อนชมใครก่อนดีวะอันนี้ก็ดูแบบดูมีน้ำใจไมตรีและจริงใจสุด
เออ เออ
ใช่
ๆไอ้นั่นก็ดูขี้เกียจสุด
ประเด็นเกี่ยวกับแบบผู้หญิงสิ่งที่มันจะแบบทำให้เขาสวยงามในวัยในชุดนักเรียนมันจะมีจุดอะไรที่แบบแตกต่างกับคนอื่นอย่างเช่นกระเป๋า
ๆจาขอบเนี่ยใช้อยู่แล้วถูกป่ะจาขอบต้องต้องแบนๆใส่ชีสสองสามแผ่นแล้วแม่งเต็มละที่เหลือต้องเป็นถุงแฮร์รอด
ใช่ แครอท
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่มีก็บอกแล้วว่าไม่ได้เป็นเด็กใฝ่เรียนหรือใฝ่รู้อะไรอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคืออีจาขอบบางๆคืออยู่แล้ว
บาง
อยู่แล้วนะ
อยู่เลย
แล้วมันก็จะมีจุกจิกเช่นโบ
ๆโบ
หวีสับ
อืม ตอนเด็กๆตอนมต้นมีหวีสับเพราะว่าโรงเรียนห้ามปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบ
อ่าใช่
ห้ามกูล่อ
นี่
ห้ามซอยผม
คือสมัยตอนเด็กอะคือเรียนโรงเรียนเอกชนเขาให้ไว้ผมยาวแล้วรัดผม
เออ
แล้วก็ไว้ผมยาวแล้วได้กูซอยให้สั้นเท่าติ่งหูไปเลยห้ามเสียบหวีสับได้กูเสียบสองอันไปเลยกระโปรงห้ามเหนือเข่าแล้วกูปื้อขึ้นมาเหนือเข่าคือคือจะทำทุกอย่างที่เขาไม่ให้ทำตอนเด็กก็คิดว่าเท่มากแล้วจนแบบแม่ก็โดนเรียกแบบเชิญผู้ปกครองมาตลอดแล้วแล้วตอนหลังก็คือแบบแอบไปเจาะจมูกแล้วก็แอบแม่แอบครูแอบแอบจนสุดท้ายแม่แบบอะไรติดจมูกอะว่าหนูไปเจาะจมูกอ้าวแล้วทำไมไม่ใส่เพชร
ใช่ ใช่
มาใส่ก้านกระเทียมทำไม ใส่ได้เหรอใส่ไปโรงเรียนน่ะมันสวยดี
เออ
แม่เขาก็เลยให้ใส่เพชรไปที่โรงเรียน
แรก
พอไปโรงเรียนปุ๊บอ้าวครูเคยเอาขอโทษแม่บอกเออให้เขาใส่เพราะว่ากลัวใส่อย่างอื่นแล้วเป็นหนองแล้วจะจะจะเป็นอะไรขึ้นมาเขาก็บอกว่าอย่างน้อยให้น้องใส่อยู่ไว้จนแผลหายดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ การกระเทียมเออ อ่า
นอกจากไอ้เครื่องหัวเนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่ทำให้กูรู้สึกว่าคนที่เดินผ่านแล้วน่ารัก
อ่า อืม
คือไอ้ที่เหน็บตรงเข็มขัดอ่ะ
อ๋อยางรัดเข็มขัดตรงนั้นใช่ไหม
ยางรัดเข็มขัด
อันเนี้ยคือแบบแพ้เลย
ผมก็จะมองแต่ตอนเขารัดนะพอตอนรัดมันแบบเซ็กซี่ผู้หญิงมัดผม ครับครับแต่ว่า <laughs> ไม่นี่เรื่องจริงๆเวลาเขาแบบดึงขึ้นมาแล้วเขามัดแบบอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นท่าที่แบบ
ไม่กล้ายกมือมาจับผม
เออ <laughs> ไม่แล้วแต่ว่าเวลาใส่ไอ้ตรงเนี้ยมันคือรัดเข็มขัด
แล้วเข็มขัดเพราะว่าเข็มขัดมันจะยาวเกินไง
มันก็ดึงออกมายากอะสิอะไรอ่ะ
แล้วจะดึงออกมาทำไมอะ
อ่ะมันก็ต้อง
ดึงออกไปทำอะไรอะไปโรงเรียนไม่ต้องดึงแล้วฉี่ก็เปิดกระโปรงขึ้นมาสิ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันคือคือไอ้นี่ติดไว้เฉยๆไม่ได้ต้องการรัดผมเหรอ
ไม่ได้รัดผมเอาไว้รัดเข็มขัดรัดตรง
รัดเข็มขัดให้มันไม่ ไม่
อ๋อไม่ได้ว่ามีเพื่อจะการมัดผม
นี้ ไม่ใช่
detail นี่ detail สุดๆแพ้เลยเรื่องนี้คุณแพ้สุด
ไม่ได้ไม่ได้ดูตรงนี้เลย มีแพ็คเรื่องนี่ไอ้
อืม
ๆอะไร
ชุพละอะไรนะ
มึงเป็นคนเริ่มเรื่องนี้ทำไมผู้หญิงต้องใส่เสื้อพละตัวใหญ่ใหญ่มากๆ
เออ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันโฟเข้าไปโรงเรียนม สี่ ก็คือเป็นเด็กใหม่ก็คือไปเขาให้ซื้อไซส์อะไรก็ใส่แล้วโฟก็เห็นเพื่อนๆเนี่ยอย่างไอหญิงเนี่ยเขาใส่มาจะถึงนี่นะนะจะถึงข้อมือเลยนะ
นี่เหรอ
เดี๋ยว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 
ซื้อเผื่อโตเปล่า
ข้างหลังเหรอ
แขนมันมีป้องเดียวไงเก็ตปะ
แล้ว แล้วอยู่นะ
ต่อจะ ต่อจะให้มันใส่เบอร์สี่สิบสองแม่งก็จะมาตรงนี้แล้วเขาก็เลือกเบอร์สี่สิบแปดถึงห้าสิบมันก็มานี่เลยแขนยาวจนพอเห็นแบบเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มแล้วเขาเป็นแก๊งนักเรียนเก่าใช่ปะเขามาตรงนี้กันเขามาตรงนี้กันแล้วพวกก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือต้องใส่ตัวใหญ่เพื่อความเป็นแบบแก๊งสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม แก๊งสเตอร์
แก๊งสเตอร์
วันต่อไปก็เลยแบบไปขอแม่ซื้อแบบเสื้อตัวใหญ่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อรู้แล้วว่าเวลาคนใส่เสื้อตัวใหญ่ผู้หญิงใส่เสื้อตัวใหญ่หนึ่งเลยคือมันสบายตัวมากๆสองคืออ่อยผู้ชายคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะแต่ว่าเพื่อนฉันเป็นแน่นอนเรื่องมันไม่ได้อยู่ที่แขนมันอยู่ที่ปกคอเสื้ออยู่ที่กระดุม
รู้เหรอ อ๋อ โอ้
สมมติตามกฎบอกว่าให้ปลดได้แค่เม็ดเดียว
อืม
อืม
เม็ดเดียวของเสื้อตัวเล็กอะมันก็คือเท่านี้แต่เม็ดเดียวของเสื้อตัวใหญ่คุณคิดดิถ้าเกิดแขนอยู่ตรงเนี้ยอีเม็ดแรกอะมันจะอยู่ตรงไหน
โอ้โหเหลือพื้นที่เหลือระยะทำการ
พอมันเหลือลงมาเยอะปุ๊บมันเป็นการอ่อยแบบไม่ตั้งใจเวลาเราจะก้มไปหยิบอะไรหาเหวอะไรก็แล้วแต่แล้ววันที่ใส่ชุดพละสังเกตผู้หญิงจะใส่เสื้อในให้สวย อ่ะจะไม่มีการหลวมหรือว่าเหลือ
จะไม่มีการหลวม
ไม่การหลวมหรือหรือว่าเหลือ
หรือว่าเหลือ เคลียร์ประเด็นเรื่องนี้ก่อนได้ไหม เคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะครับ
ไปดับเลย
ขนาดไฟยังรับไม่ไหวเลยหลวมพอนึกออกหลวมพอนึกออก
คำว่าเหลือมันจะเหลือตรงช่วงหน้าอกเก็ตป่าว่าพอดีว่าแบบเหมือนคับมันไม่พอดีกับกับตัวอกเราที่เรามีอ่ะมันก็จะเหลือเหลือคือแปลว่ามันไม่เต็มอ่ะเสื้อในอ่ะมันไม่ได้แนบหน้าอกก็หมายก็คือเห็นหน้าอกเลย
แปลว่าตรงนี้ถ้าสรุปแบบเร็วๆได้ที่เราเห็นวันนั้นการก้มอะไรวันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญต้อง
อืม
ตั้งใจเชื่อดิตั้งใจ
เขาต้องเตรียมตัวมาเราเป็นเหยื่อนี่หว่า
เออเนี่ยแล้วทิ้วทิวทิวที่นี่ทะลุไปนี่เลยทะลุไปฝั่งนู้นเลยทะลุไปอีกฝั่งเลย
ใช
อาจจะถามว่าแล้วผู้ชายมีบ้างไหมอย่างผมอาจจะมีแบบขอบขอบไงขอบเท่ๆเราเราคิดว่าผู้หญิงจะชอบไง
เออตอน
ยกมือแบบเอ้ยมีขอบขึ้นมาแบบเอ้ยเป็นเป็นยี่ห้อ
กู เอออันนี้ขอถามขอ
ไม่เหรอไม่เหรออันนี้ผมคิดไปเองเหรอ
ขอ
เราคิดเราเองว่าไม่ล้นไม่เหลือเหมือนกันแต่เป็นเป็นแบบบ็อกเซอร์ยี่ห้ออะไรเงี้ยมันเราล้นเราเรายกแล้วมัน
ไอ้สัส
มันเห็นขอบไม่ไม่ใช่ไหม
โฟไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่อย่างโฟอ่ะโฟก็ตอนเด็กๆเนาะเราก็จะดูว่าเขาใส่ ซี เค ป่ะวะ
อ่าก็มีเห็นไหม
อ่ะตอนเด็กอ่ะกับมันจะมีบ็อกเซอร์ยี่ห้อหนึ่งที่มันเป็นรูปลิงวะหรืออะไรวะตอน
อ่
อ่านึกออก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 
เด็กๆอ่ะ
า
แต่เราอ่ะถ้าเกิดสมมติเราบังเอิญเห็นอ่ะเราก็จะดูแล้วว่า taste เขาเป็นยังไงถ้าเกิดเขาใส่
อ่า
ซี เค เขาใส่ลิงอ่ะแสดงว่าโอเควัยรุ่นอยู่
เอ
taste ดีอยู่
อ
คือเพื่อนผมเนี่ยไอ้ทิวเนี่ยเมื่อก่อนเด็กๆเราไม่ได้สามารถไปเลือกซื้อชุดชั้นในเอง
ใช่มันลงเออ
ก็เดี๋ยวคุณแม่ซื้อมาให้พ่อซื้อมาให้ยี่ห้อตัวแรกชื่อแต่งโจ้
ใช่ แต่เจ้าขอบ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 
มันจะขอบ <laughs> มันจะไม่ค่อยเท่มันก็รู้สึกไปว่าไม่ค่อยเท่เพราะมันมันไม่มี ad ในทีวี
ใช่ มอต้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
ไม่มันอาจจะเป็นที่ที่ โฟร์ เอ อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงทุกคน
ใช่แต่สำหรับเราอ่ะภาพที่เราจำได้อะทุกอย่างเหมือนที่บ้านจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยไม่ต้องไปใส่สีสี
อืม อืม
ดำขาวไว้ safe สุดดูสุภาพเรียบร้อยก็เลยจะเป็นภาพนั้นอ่าส่วนขอบยี่ห้ออะไรมาว่ากันส่วนไอ้ทิวแม่งซื้อใหม่เพื่อนดูดิม่วง
ใช่ ดูมันเออ
คนเหี้ยมาแง้มเกงในให้กูดู
อวดอวดขี้อวด
กูเหลือจะเชื่อ
ไม่ว่าจะบอกก่อนว่าคือโฟมีพี่ชายแบบเวลาแม่ซักหรือแม่เก็บแม่พับโฟจะเห็นว่าพี่ชายเขาใส่อะไรแล้วเรา
อืม
อืม
รู้สึกว่าคนที่ใส่เหมือนพี่ชายเราอ่ะคือ taste ดีแต่เราไม่รู้หรอกนะว่าว่าเขา
อืม
taste ดีหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าอ่ะพี่ชายเราเราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันเหมือนพี่ชายเราเรารู้สึกว่ามันดีแค่นั้นเองแล้วเรา
อืม ไม่ต้องแก้ตัว
อ๋อโฟยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ไอ้ทิวตอนนั้นแบบทุนทรัพย์ในการจะไปซื้อ
<laughs> ว่า อืม อืมใช่ไม่
มันก็น้อย
เก็บตังค์นะ
ค่ะ
มันก็เลยมาปรึกษาเราว่าเฮ้ยเพื่อนหรือว่าสมมติยี่ห้อเนี้ยสมมติว่า
นี่นี่สะสมนี่คือเก็บตังค์นะ
ซี เค อะไรเงี้ยมันกำลังมาช่วงนั้นเน่ยเราซื้อแต่ขอบได้ปะวะ
อ่าใช่ เราใส่ตัวอื่นข้างในแล้วใส่คอ
ไอ้สัตว์ โค โฟเราแบบ เพื่อนรักก็เพื่อนรักส่วนหนึ่งนะแต่
ไม่อันนี้เคยคิดเฉยๆ
วุฒิไอเดียอะไรของมึงนี่มึงจะไปซื้อขอบกางเกงในของคนอื่นเพื่อเอามาใส่เอาเท่อย่างเดียวอะ
เท่
แต่หลังๆก็ใส่กางเกงที่เป็นรูปลิงนั่นแหละแต่เป็นตลาดนัดก็ของปลอมเหมือนเดิมกูอะกูไม่ได้เป็นของจริงอยู่แล้วสมัยนั้นอะ
pain point อันหนึ่งของผู้ชายคือผู้ชายเมื่อเดินเข้าไปในห้องน้ำถ้าไม่ได้ฉี่คุณจะกลายเป็นไอตัวอึทันที
ไอ้ขี้เออเราก็ไม่ได้เราต้องชวนเพื่อนไปเอ้ยไปฉี่กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงยังไงเข้าไปก็จะฉี่จะขี้ก็อยู่ในห้องอยู่แล้วเราก็ไม่รู้อยู่แล้ว
อืม
มีความต่างวะเรื่องนี้มีความต่างวะ
ผู้หญิงโดนล้อไหมเรื่องอึเพราะว่าไม่รู้นี่ว่าอึไม่อึ
เขารอกันว่าไม่รอไม่ได้สนใจกันเนาะ
ต้องไปเงียบๆหรือไปกับหญิง
ไปกับเพื่อนเรียนคนละห้องกันแต่อยู่ห้องติดกันแต่ก็ต้องไปชวนมันอีกห้องนึงคือฉันออกมาจากห้องแล้วก็คานคานไปคานไปแล้วไปจะโงกห้องมันมึงมึงขี้ขี้ห้องน้ำมันมันก็จะแบบ
อ๋อ ไปฉี่กัน เฮ้ย
เออคู่ยัดห้องน้ำมันก็จะเดินออกมาห้องน้ำเพื่อนเรา
อ๋อ
แล้วเคยมีแบบว่าขอไปเข้าห้องน้ำแต่แบบไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำจริงแบบไปแอบมองคนอื่น
มีมีประจำคือโฟมีแฟนใช่ปะแล้วโฟเห็นแฟนเดินผ่านหน้าห้องปุ๊บโฟแบบ ครูใครแยกไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ่า
แล้วก็ไป คานคานหาหญิงเดียวเฮ้ยมึงไปเข้าห้องน้ำเหรอ
อ๋อหญิงก่อนยังไงหญิงก่อนเดี๋ยวต้องหญิงก่อน
เออ เออโฟก็คานไปหาหญิงเนี่ยเฮ้ยห้องน้ำมันไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ยืนรอทำไมมันนานจังวะก็เลยเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายเลยคืออยากรู้อะว่าแบบทำไมนานจังโฟเจอเพื่อนเขายืนอยู่แล้วโฟก็ถาม แล้วก็แบบเขาก็พูดชื่อนะเฮ้ยมึงเสร็จยังวะ เอ้ยทำไมมึงจะเข้าไปดูดต่อเหรอคือ
อ่
อ่า
ไปแอบดูดบุหรี่กัน
านิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่า
โฟก็บอกเพื่อนผู้ชายว่าไม่ต้องพูดแล้วโฟก็ยืนกอดอกอยู่พอออกมาปุ๊บ ทำอะไรอะเออเออดูบุหรี่ เออก็เออโอเคไม่ต้องพูดละอย่าให้เห็นอีกนะแล้วโฟก็เดินกลับไป
บอกมึงก็มาเห็นในห้องน้ำชายได้นะ
เออ ซึ่งอันนี้สองมุมนะ
มึงก็มาเห็นกูในห้องน้ำชายได้นะ
โฟ โฟเคลียร์ใจกับเราก่อนนะอย่าให้เห็นอีกนะในใจสมมติเราอ่ะสมมติเราเอาแทนตัวเองเป็นแฟนโฟวันนู้นก็มึงเสือกเดินมาตรงในห้องน้ำชายสเปซนี้มันของพวกกูไม่ใช่เหรอเหมือนมึงอ่ะถ้าเป็นสมัยใหม่ก็คืออันนี้คือคือค้นโทรศัพท์แล้วนะอันนี้คือค้นห้องน้ำแล้วนะ
เออ เออ เข้ามาในห้องน้ำชาย อ่า
ว่าจะบอกเลยว่าหลังจากนั้นน่ะเขาไม่เดินผ่านหน้าห้องโฟอีกเลยตลอดเลยนะคือเขาจะเข้าห้องน้ำอ่ะแม่งเดินยอมเดินลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็อ้อมแล้วค่อยขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับก็อ้อมกลับเพราะว่ากลัวว่าจะเห็นโฟแล้วโฟจะแอบตามไปอีกแล้วโฟไม่เคยเจอเขาเดินเข้าห้องน้ำอีกเลยจนโฟหันโฟก็แบบเดินในคานหายิงมึงมึงไม่ไปไหนเลยเหรอ
แล้วตอนนี้คนนั้นเป็นนิ่วไปแล้วนะฮะ เพราะว่าเรียนมา สามสี่ ปีไม่ได้ไปห้องน้ำเลยอ่าอย่างนี้ต้องถามก่อนเพราะว่าตอนม.ปลายเนี่ยจะเริ่มมีแบ่งเป็นกลุ่มๆนั่งซุ้มนี้โต๊ะม้าหินนี้เอาบอลซ่อนใต้โต๊ะได้แล้วมันจะมีชื่อกลุ่ม
อืม อ่าใช่ อ่าใช่
เรามีชื่อกลุ่มเหรอไม่มีหรอกอืม
มีไหม เออที่สำเสนมีที่สำเสนเขาจะเป็น
มันต้องมีเรื่องกันด้วยนะถ้าคนอื่นมานั่งอ่ะแบบว่าเฮ้ยมึงอะไรอ่ะไอ้ไอ้เหี้ยทืบอะไรอย่างเงี้ยสามารถโดนนะอันนี้คือโดนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปแย่งเขาโดนโดนโดนในห้องเก้าห้องไอ้หยีอ่ะนั่นแหละ
น่าหรอ
คำถามที่พวกเราไม่รู้เลยสำหรับกลุ่มผู้ชายเนี่ย
อืม
ก็คือว่าผู้หญิงจับกลุ่มรวมๆกันประเด็นหลักๆที่คุยกันสักสองสามเรื่องที่จะเป็นเรื่องเรื่องแรกๆคือเรื่องอะไรวะ
เรื่องผู้ชายมึง พี่คนนั้นอะวันนั้นเนี่ยมึงเห็นปะเขามองกูไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคุยเรื่องผู้ชาย อันนั้นการแสดงการแสดงบอกเรื่องผู้ชายแล้วหนึ่งผู้ชายที่ตัวเองชอบหรือแอบชอบกับนินทาผู้หญิงคนอื่นมึงมึงเห็นอีนั่นแต่งไหมโอ้กระโปรงจะขึ้นมานมอยู่แล้วก็จะมี ด่ามึง บอกเลยอีนี่กระโปรงถ้าเกิดขึ้นมาบนนมได้อะมันขึ้นแล้วบอกเลยถุงเท้าเขาพยายามตึงสุดนะที่ดอกแต่ติดน่องใหญ่มาก คาสั่นก็เอาไม่อยู่
เรามีเกมให้พี่โฟเล่นหนึ่งอัน
อ๋อเออใช่
ชื่อเกมว่ามือของโฟ
โธ่
รู้หรือไม่ว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถรู้อนาคตของเราได้นะครับเพียงแค่ใช้ห้านิ้วของเราเท่านั้นเอง
ใช
หืม่
นี่ตอนเด็กๆนี่เล่นกันทุกคนจริงๆต้องเป็นมือพี่โฟแต่ว่าเดี๋ยวเลอะเอามือเราก็ได้ เราเริ่มด้วยวันนี้ด้วยความเป็นมีเพื่อนเมื่อพร้อมนิ้วแรกจะเป็นชื่อคนก่อนละกันจะเป็นชื่อสามคนที่พี่โฟเลือกไม่ได้นั่นก็คือหญิงว่านทิว
ทิว
เอาละครับยังไงก็ตามจะต้องมีสามคนนี้อยู่ในเหตุการณ์แน่นอน
ทิวตายวันนี้กูไม่เอานะ <laughs> บอกทิวยังอยู่ยาวอะไรอย่างงี้ดีกว่านะเออ
อันต่อไปจะเป็นความสัมพันธ์ขั้นที่สองที่เราจะได้พัฒนาไปด้วยกันกับพี่โฟหนึ่งเลยอะไรแต่งงาน
อืม
อ่ะแต่งงานมันต้องมีแต่งแล้วก็ไม่ได้แต่งป่ะหญิง
ไม่ได้แต่ง
แต่งไม่ได้แต่งยาโอเคโอเคแต่งไม่แต่งยาสถานที่ที่พี่โฟชอบสามที่
โอเคเอาเอาไม่แต่งอันนี้
ทะเล
ทะเล
นี่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่เพิ่งไปมาเลยญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นโอ้ยอยาก
บ้าน
บ้านนี่ก็ชอบอยู่บ้านด้วยสีกางเกงใน
บ้าน ม่วง
<laughs>
เออมันต้องเป็นสีที่โบชอบสิใช่ไหมล่ะสีฟ้า
เอาสีที่ผมชอบ สีฟ้า
สีฟ้า
อันนี้เพื่อนเลือกให้แล้วเพื่อนเลือกให้แล้ว
แล้วอีกอันหนึ่งมีแต่ขอบ
โอเคอันสุดท้าย
อันสุดท้ายวันตายอันหนึ่งมีลูก มีลูกตายแล้วก็อีกอันหนึ่ง
อัมพาต
กระดาษแผ่นนี้คือเหตุการณ์สำคัญที่พี่โฟจะต้องเจอภายในเวลาประมาณ ห้าหก ปีนี้
อันแรกอันแรกคืออันไหน
สถานที่ก็ได้ครับ
สถานที่โอเคโฟเอาเลขสิบแปดค่ะ
นี่
แล้วผมเลือกตรงไหนก็ได้ผมจะขึ้นตรงไหนก็ได้นะ
ได้เลยได้เลยมึงตัวนับมึงตัวนับ
สิบสี่นะฮะ
สิบแปด โอ้ย
เอาใหม่ หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าหก
เจ็ดสิบแปดญี่ปุ่น
อ่า
เอาละมีทรงดีแล้วมีทรงดีแล้วอย่างน้อยกูตายไกลวะ
เอาสีเอาสีเอาสี
เก้าสิบเก้า
ผมเอา
เนี่ย มันมีคนอย่างนี้อยู่ มันมีคนอย่างนี้อยู่
เอายี่สิบหกแล้วกัน
แต่ขอบ
แต่งไม่แต่งหย่าครับเท่าไหร่ครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่
สิบ
ไม่แต่ง
ตรงนี้แหละตรงนี้เท่าไหร่ครับ
สามสิบแปด
ตาย โอเค
เคสสภาพแย่มากอะ
ตรงนี้ผมเดี๋ยวผมผมจะปิดไว้ก่อนนะผมผมจะเริ่มนับที่ใครผมจะติ๊กเอาไว้ก่อนแค่นั้นเองอ่ะแล้วผมก็พูดมาเลยฮะ
เอาแปดแล้วกันค่ะ
นี่เริ่มที่ว่านนะผมวงไว้แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วเรียบร้อย
ไอ้สัสชัดเลย
คุณหญิงนะ
หลังจากนี้ประมาณห้าปีนะครับ
ห้าปีเหรอพรุ่งนี้ไปเหรอ
อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านี้ก็ได้แต่ว่าไม่เกินห้าปีนี้พี่โฟจะเจอเหตุการณ์สำคัญนี้นะครับก็คือหญิงที่บอกว่ามีลูกมีอะไรก็แล้วเนี่ยแต่จริงๆคือเขายังไม่ได้แต่งงานแล้วอยู่ดีๆก็ชวนกันไปที่ญี่ปุ่น
อืม ไม่ได้แต่งงาน
อ่า
อืม
พอไปถึงญี่ปุ่นปุ๊บโฟลงไปซื้อของแป๊บเดียวกลับมาขึ้นมาบนห้องเคาะเรียกหญิงไม่เปิดหญิงหญิง หญิงเฮ้ยแปลกๆเป็นอะไรเปล่าวะเคาะเคาะอ๋อรู้ตัวอีกทีมีคีย์การ์ดแตะเข้าไปหญิงตาย
อืม ตายอยู่ในห้องเหรอ
หญิงตายอยู่ในห้องด้วยการใช้ขอบเกงในพันกับลูกบิดประตู นี่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอภายในห้าปีข้าง
นี่สิ่งนี้
โอ้โห
หน้านะครับ
โอ้นี่เป็นเกม
อนาคตฉัน
ถ้าเป็นไปได้ทั้งคู่นะครับอย่าเพิ่งชวนกันไปญี่ปุ่นภายในห้าปีนี้ เรื่องนี้ก็จะแคล้วคลาดไป
จริงๆวันนี้วันนี้สนุกมากๆเลยนะครับมีแขกรับเชิญคน
ธรรมดา นี่หญิงเดี่ยวครั้งแรกหญิงเดี่ยวใช่เพราะคราวที่แล้ว
หญิงเดี่ยวคนแรกใช่
Let's Girl เขามาเป็นทีมทิวคมๆฝากช่องฝากอะไรสักหน่อย
ครับผมสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายก็ฝากช่องทางด้วยนะครับทาง Soloist Channel
อืม
ทาง wan thanakrit fanpage แล้วก็ cactusband ของผมนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ในรายการ
อืม
มีเพื่อน
เมื่อฮะใช่ปะไม่มีหรอ
อ้าวแล้วทำไมพึ่งไม่ด้วยกับพร้อมกันน่ะ
เมื่อกี้แค่แวะว่าพี่โฟเขาอยากฝากฝังอะไรไหมแต่คงไม่
อ๋อลืมเออใช่
ไม่เป็นไรหรอก
พวกผมจำได้จำได้แค่แบบโฟโฟแฟนอะแต่ผมไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าอะไรกันแน่
ก็ไม่เออลืมลืมลืม โอเคเอาใหม่ก็เมื่อกี้ฝากไปแล้วนะฮะฝากต่อได้นะครับกับช่องทางของคุณโฟนะครับ
ก็มี YouTube โฟนนี่แหละผมก็ทำอยู่ทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ แล้วก็มีแบบเชิญแขกรับเชิญมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ช่องโฟร์ศกลรัตน์ค่ะ
โอเคได้ครับเพื่อนเพื่อนดีกว่าเมื่อกี้แป้วไปแล้วใจแป้วแล้ว
โอเคจบเลยรายการวันนี้แยกย้ายนะครับขอบคุณมากเจอกันแบบหน้าและนี่คือรายการมีเพื่อน
มีเพื่อน
เมื่อพร้อ
เอ
ม
อขอบคุณพี่โฟ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ